ว้าย ฟักทอง บักอึ งามคัก
ช่วยขยี้ใจสาวแม่ฮ้างนางหม้ายลูกติด ส่งก็ใส่เขินๆ มาสวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด โอ้ ห่าทั้งซีดมึง แม่เจ้าสิมีลูกติด ไม่อยากใกล้ชิด อู้ ละพัง
โอ้ย บักเจ๊กขาแหล่นั่นละมั้ง มาอีกแล้วไอ้น่ะ เฮ้ย ไอ้ย่า ไอ้ผู้พัง ผู้พังเจ๊ก
มันยังอีจาหนิงนี่
มาเลยกล้อง มาเลยกล้อง มาคุยกันก่อนเนี่ย
เอิ้นเราก็ได้อะ ห่าทั้งซีดมึงนี่ ปวดหัวนั่นจะคอย
มึงจะไปไส
จะไปนา
ไปนา
แม่น เมียถ่าอยู่นา ได้มาหยัง
ได้หยังมาหลายแท้บัดนี้
บักผัก
ผัก
อันนี้ผักเมีย ถือไว้ก่อน เมียข่อยมักของใหญ่
ของใหญ่
บอกว่าอันนี้มันน้อยกว่าข่อยอยู่หน่อยนึง อันนี้มันน้อยกว่าข่อยอยู่
อีหยังอะนะ
ดอกไม้
ดอกไม้
ดอกหวานเคยกินอยู่บ่ ซิมเบิ่ง
บ่
ข้าวกินหมาเฮาเห็นบ่
สมัยตะกี้กินหลาย
แม่นบ่ เคยกินอยู่บ่ดอก สมัยแต่ก่อน
ดอกแหน่เขา
ดอกแหน่บ่
เออ
มันหวานในดอก
จะไปได้เลย
กินน้ำมันจ้า
มันก็หากินทั่วที่ประเดนนะ หมดหลายปาน
คนอยู่ตามป่าตามเหลียงเนาะ
เฮ้ย
เวลาขึ้นป่าเนี่ย กินน้ำมันหวานมัน
กินน้ำหวาน
กินแล้วแล้วก็ ใบมันกินได้ สมัยแต่ก่อนน่ะ น้อยๆ น่ะ
เออ
สมัยแต่ก่อนน่ะ หมากโคมหมากค้อมกินหมด หมากอันนี้กินหมด หากินตามป่าตามหยังกินหมด ไปนี่ เวลาเฮาขึ้นภูขึ้นผา มีแนวกินกิน แน่หมาอย่างนี้ฮะ
แบกไปนะ ขาดเขิดเขิดเนี่ยนะ
นี่
ตื้อปัวไก่บ่
แม่เกาะมาใหม่ดู
ตื้อปัวไก่บ่
โป้ยไก่ไม่ต้มไก่ ตื้อโป้ยไก่
เออ นั่นแหละ มึงเอามาหยังล่ะนี่ เอ็นกุ้ม
โคมไฟตัวนี้นะ
เอาไปเฮ็ดหยังอีก
โคมไฟเจ๊ก
ไฟเจ๊ก
ซื้อให้ไปก้านเขียดนา
เออ
คู่มื้อนี่เมียบอกว่า
โอ้ย เราไปหาไต่กบไต่เขียด มันจะใส่นี่มึงบ่ทัน
มันบ่อยากกินเขียด
มันสิทัน
อีสานแล้ว อยากกินเขียดเจ๊กนะ
เฮ็ด
บ่ได้เห็นกบมันบ่
เฮ็ดจั่งใด
ส่องไปสิ
เออ
เต็งแต่ละเล็งเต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 ็ง
อาเชีย โอ้ย
เอ้ยจ้า
บ่ได้กินดอกกัว
สันน้อยกว่าเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่แม่นดอก เวลามีไฟแล้ว เวลาเดินทางไปไกลๆ แล้ว บักตุ้มแดงๆ นี่ย่างไปสิบ่
ก็
ย่างไปสิ ไฟมันก็หุ่ง ไฟสีแดง บัดนี้ไปเห็นตากบ กบก็ที่ตาสีแดง
เออ
ย่างสิ
เมื่อคืนก็บ่ได้สิแตกดอกว่า
มาเฮ็ดหยัง โอ้ จ้า
หยัง
ได้ชุดเจ๊กพร้อม
โอ้ เป็นคนจริง มาหากินอยู่ในเมืองไทย เป็นจั่งใด
โอ้ บ่คือดอกเจ๊ก
ฮะ
บ่คือเจ๊ก
เอ้า
มา เจ๊กจั่งสิแบกบักฟัก นี่ คนจั่งสิแบกบักฟักพันนี่
โอ้ย หลงเจ๊กตา
มื้อใดก่อน ตรุษจีนมื้อใดก่อน
ฮะ
มื้อตรุษจีนมื้อใด
วันที่ 17 นี่ตั๊ว
17
เออ
โอ้ สะพอได้ใส่เสื้อแดงเนาะ
เออ
เจ้าเสื้อข่อยไฟ แดงพอกัน
เออ
แต่ซั่นไปเด้อ ข่อยฟ้าว พอสิฮอดตีนภูน่ะค่ำพอดี ย่านเมียถ่าแกงบักฟักใหญ่
เออ
เนี่ยเมียบอกว่ามันมักของใหญ่
โอ้
นี่ บักฟักก็ใหญ่
เออ
ไฟก็ใหญ่
สิโคมไฟอันนี้เนาะ
แม่น โคมไฟเจ๊ก
เออ
จะกินเขียดเจ๊ก จะมาเขียดเจ๊ก
เป็นจั่งใดเขียด
มันเคยเห็นเขียดเจ๊กฮ้องบ่
เฮ้ย ไป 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 โอ้ยเนาะ เขียดเจ๊กก็มีบาดนี่เนาะ